สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามากับสัญญาณ SET ติดลบนะครับ ช่วงเช้ายังบวกอยู่นะครับ เช้า SET บวก แต่ว่าก็บวกเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ตอนนี้ SET ติดลบมา ลบไป แปดจุดสี่สาม จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกหก จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ ก็ อยู่ที่ สองพันยี่สิบจุดเก้าสาม ออนต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดหกสาม บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุด ห้าหก บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็เงินบาทก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกหก บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับในขณะที่ SET ลงแบบนี้เราก็จะไปดูว่า ลักษณะของนะครับ Top Money In มีตัวใดที่ยังสามารถที่จะ เก็งกำไรได้ใน ตัวอันดับแรกที่มีเม็ดมีเม็ดเงิน ที่มีนักลงทุน ยังคงเข้านะครับใน ในขณะตัวนั้นตัวนี้นะครับเป็นการเก็งกำไรในสไตล์ที่จะต้องดูจากเม็ดเงินนะครับ ซึ่งนะครับก็ น่าสนใจเราก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น เอส ซี บี เอ็กซ์ หรือยานแม่ยานแม่นั่นเองนะครับ ดูจากราคานะครับของ Bitkub Offer ก็จะเห็นว่าราคาเสนอขายเยอะเลยนะครับ เสนอขายนี่ เป็นหลักล้านส่วนราคารอซื้อหรือรอรับเนี่ย แค่ หลักแสนนะครับ เพราะนั้นก็หมายความว่าราคาอาจจะต้อง ดีดกลับมาหล่นมาทางด้านการติดลบนะครับ ตอนนี้นะครับ เอส ซี บี นั้นก็บวกไอ้ก็ลบอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทนะครับ หรือลบอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ หกจุด ห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกอยู่ หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ เก้า เท่านะครับ มี ยิว อยู่ หกจุดสามหนึ่ง มี อี พี เอส ที่ เก้าจุดหกหก นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ สำหรับ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ ไปดูจังหวะของเขาว่าจะเป็นอย่างไร เก็งกำไรได้อย่างไรนะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เขาพยายามที่จะพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวัน แต่ยังคงไม่พุ่ง คงจะไม่พ้นนะครับ เพราะว่าราคานั้น ดูเหมือนว่าใกล้ๆเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะพุ่งเกินขึ้นไปได้นะครับ ราคาล่าสุดก็อยู่ที่ราคา หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าจุดห้าศูนย์ แต่ว่าเส้นสองร้อยวันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าห้า นะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถพุ่งพ้น พุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ เป็นจังหวะที่ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ เปลี่ยนเทรนนะครับ เพราะว่าเทรนนี้ยังคงเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเทรนปัจจุบันเป็นจังหวะ sideway down นั้นโอกาสที่จะพุ่งพ้นนั้น มันก็ยังคงไม่มี คือ คือยังมีโอกาสขึ้นไป แต่ว่าดูจากลักษณะของเครื่องมือก็คือ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ ราคาชี้ลง อ่า แล้วก็ volume นั้นเข้าเป็นสีแดงนะครับ คือ volume สายสีแดงอยู่ที่ สามจุดสี่เจ็ด million นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็ โอ บี วี นั้นก็ยังคง sideway ไปด้านข้าง ซึ่งบ่งบอกว่าราคาไม่ ไม่แน่หรือโอกาสที่จะพุ่งพ้นนั้นมีโอกาสน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นราคาลงมาต่ำที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะหลังจากที่ขึ้นขึ้นชนไม่ได้ก็จะเด้งลงมาด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาแบบนี้ดูก่อนนะครับ แล้วตอนนี้จังหวะของ SET ก็ sideway down ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดูแนวโน้มก็ยังเห็นว่าจังหวะของมันจะ sideway down ลงมานะครับนั้นแต่ว่าถ้าราคาพุ่งพ้นขึ้นไปได้ ราคาจะ sideway ต่อขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งเหนือขึ้นไปนะครับ คือเขาพยายามที่จะพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ขาตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาขึ้นขึ้นลงลงเกือบเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่พุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้นะครับ เขาก็จะเป็นด่านแรกที่ที่สามารถที่จะพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้ ราคาก็จะ sideway ออกด้านข้างไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะพ้นไปได้นะครับยังคงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ก็ตัวแรกก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งห้า million นะครับสำหรับ Money In นะครับ ตัวที่สองนี่ก็คือ ซี ซี อี ที นะครับ ซี ซี อี ที นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสองสี่ สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ สองจุดแปดแปด นะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป เก้าสิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามสิบ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ สามเท่านะครับ ขออภัยนะครับ ยี่สิบสามจุดแปดสาม เท่านะครับ แล้วก็มียิวอยู่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่า สตางค์ต่อ ต่อ ต่อหุ้นนะครับ กำไรสุทธินะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ สตางค์ต่อหุ้นเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่านะครับราคานะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมาต่อนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ราคาดูเหมือนว่าการตั้งตั้งขายนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยากจะขาย เพราะว่าราคาดูเหมือนว่าจะค่อยๆไหลไหลขึ้นมาทางด้านฝั่ง ราคาทาง offer นี่นะครับ จาก bid ก็รอรับซื้อเยอะ แล้วก็ ฝั่ง offer ก็ ตั้งมาปิดที่ให้ราคา นำมาที่ สองจุดเก้าสอง นะครับ ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ สองจุดแปดแปด นะครับ โอกาสที่ราคาจะไหลมาฝั่ง นี้ก็มีสูงนะครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าราคาโอกาสที่จะพุ่งขึ้นมา ที่ สองจุดเก้าสอง นั้นก็มีโอกาสนะครับ ทีนี้ไปดูจังหวะของราคาของเขาจากกราฟก็จะเห็นว่า เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วสามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันมาได้ราคาก็เลย sideway ขึ้นมาแล้วเป็นจังหวะ ค่อยๆเป็นขาขึ้นมานั่นเอง เนื่องจากว่าถ้าดูจากจังหวะ หลังจากที่ลงมาต่ำตรงกรอบ linear regression ด้านล่างก็จะกลับขึ้นไปที่ จุด linear regression สูงสุด เมื่อมาถึงตรงนี้สูงสุดตรงนี้ก็ถือว่าได้กำไรมาสูงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะต้องขายนะครับ ขายเพื่ออะไรครับ เพราะว่าจังหวะถัดไปราคาก็จะค่อยๆ ย่อตัวลงมา แล้วก็ sideway ลงมาที่ ชนเส้นสองร้อยวันนะครับ จังหวะในจังหวะถัดไปจะเป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดว่า ท่านเชื่อในการขึ้นลงของราคานะครับ โดยราคาก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ การเคลื่อนตัวขึ้นลง มันจะขึ้นไปจนอัตโนมัติสูงจุดสูงสุด แล้วมันก็จะกลับลงมาที่ต่ำสุดโดยอัตโนมัตินะครับ คือโดยทั่วไปจะเป็นเช่นนั้นนะครับ แม้ว่าวันนี้นะครับ ราคายังคงจะต้องชี้ขึ้น ขึ้นไปนะครับของ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป O ชน O bot นะครับ เมื่อชน O bot ที่ bot ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะต้อง sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาเขาก็จะ sideway down ลงมา แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะตอนนี้ยังคงชี้ขึ้นนะครับ จาก โอ บี วี ชี้ขึ้นไปนะครับ สามตัว indicator รวมถึง volume สี่ตัวนะครับ volume แล้วก็มี parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ บ่งบอกว่าราคายังคงจะทำกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ สองจุดแปดหก นะครับ แต่ว่า ถ้าดู bid offer ก็จะเห็นว่าโอกาสที่จะมาที่ สองจุด เก้าหก เก้าสอง ก็มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ในจังหวะวันนี้ก็จะมีโอกาสทำกำไรขึ้นไป เพราะฉะนั้นท่านต้องทำการเรียกอะไรนะครับ ตั้ง ตั้งขาย คือถ้าเกิดว่า เขาขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงจุดสูงสุดแล้ว ถ้าเขาย่อตัวลงมาเราต้องตั้งขายไว้ตรงนี้นะครับ อาจจะตั้งขายไว้ที่ สองจุดแปดหก นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถขายออกไปได้ก็ยังคงเป็นกำไร ราคาก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ นั้นก็ลุ้นต่อไปนะครับสำหรับแนวทาง CCET นะครับ อันนี้ก็ถ้านักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ คือมาถึงจุดสูงสุดที่ทำกำไรเรียบร้อยนะครับ ยังไงต้องขายเอากำไรนะครับ แล้วก็จังหวะของ SET ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบหลายครั้งแล้วว่า SET นั้นมีโอกาสที่จะลงต่ำไปที่ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า จุดนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะของ SET ถ้าราคาหุ้นขึ้นมาถึงจุดสูงสุดก็ควรจะขายนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะมองนะครับ ดูโอกาสจังหวะต่างๆ แล้วแต่ท่านนักลงทุนนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามความเป็นจริงนะครับ มาที่ตัวที่สามนะครับ ไอ ที ดี นะครับ ไอ ที ดี นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น ยี่สิบห้าจุดสองเจ็ด million นะครับ สำหรับตัว CCET ก็มีเม็ดเงินเข้ามาที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า million นั่นเองนะครับ สำหรับ CET ไอ้สำหรับตัว ไอ ที วี นะครับ ไอ ขออภัยเนี่ย ไอ ที ดี นะครับ ไม่ใช่ I ไม่ใช่ I I ไม่ใช่ I ไอ ที วี ไอ ที วี ก็เป็นของจบจบไปแล้วนะครับ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าคุณพิธานั้นมีมีสิทธิ์เป็นสสต่อไปนะครับ คือต้องพูดถึงเรื่อง ไอ ที ดี ไอ ที วี หน่อยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวดตัวท้ายนะครับ ก็เป็น develop กับ วิดีโออะไรพวกนั้นนะครับ ตัวนี้มาที่ประมาณ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ ไอ ที ดี นั้นก็ลบอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นมา ห้าจุดห้าห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี U ไม่มี อี พี เอส ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ สำหรับตัว ไอ ที ดี นะครับ ราคาเช้านี้ก็ลบลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดหก สตางค์นั่นเองนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทดีนะครับ แต่ดูแนวโน้มไปดูกราฟนะครับ จังหวะกราฟก็บอกว่า ราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าดูจากกราฟตรงนี้ก็จะบอกว่าราคาจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดก่อนที่จะดีดลงมาเพราะอะไรครับ เมื่อ ราคาอยู่จุดสูงสุดลงจะลงมาต่ำสุด ต่ำสุดเสร็จจังหวะถัดมาก็จะไล่ขึ้นมาที่กรอบด้านบนนะครับ ก่อนที่จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ถ้าเราดูจังหวะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับ ราคาแม้ว่าจะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นั้น sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ โอ บี วี ก็ยังคง sideway down นะครับ แล้วก็ volume ไม่เข้านะครับ เป็น volume ออกคือเหมือน volume สีแดง อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดเก้า million นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็เหมือนกับว่า นักลงทุนหรือท่านที่ติดดอยนะครับ ก็ค่อยๆทยอยขายออกนะครับ คือจังหวะนี้ ถ้าถ้าถ้าเห็นจังหวะขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ท่านนักลงทุน ที่ กำลังรอคอยหรือถัวเฉลี่ยราคา ก็เป็นจังหวะที่ให้ถัวเฉลี่ยราคาในจังหวะที่เกือบเกือบพอที่จะได้กำไรนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้นกำลังอยู่ กำลังเลือกข้างนะครับ ถ้าสามารถยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ราคาดีดกลับขึ้นไปขั้นบนได้นะครับ ราคาก็จะ sideway ไปที่ ศูนย์จุด เก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แต่ตอนนี้นะครับ ราคาก็ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ โอกาสที่ราคาที่ไปที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ก็ อาจจะมีเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองเก้า นะครับทำไมเราถึงมองอย่างนั้น ก็เพราะว่าจากแนวโน้มต่างๆ แล้วก็ดูสถานการณ์ในการทำงาน แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ รับเงินปันผล หรือทำกำไรเข้ามาในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูจาก indicator ต่างๆนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลง M โอ บี วี ชี้ลง สอง ตัวนี้ก็ต่างจากตัวตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope ยังเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope นะ ต้องเชื่อตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้ยังคงชี้ขึ้นแน่นอนราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคานี้ยังคงเป็นเป็นการพักตัวหรือย่อตัวชั่วคราวนะครับ ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสทำกำไรใกล้ๆ หรือทำกำไร สั้นๆ ง่ายๆครับขึ้นไปต่อนะครับ ก็เก็งกำไรจาก ศูนย์จุดเจ็ดหก ขึ้นไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ สำหรับตัว ไอ ที ดี นะครับ และเดี๋ยวก็พอไปถึงจุดสูงสุดของกรอบนี้เนี่ยชั้นด้านบนมันก็จะ ย่อลงมาอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ ไอ ที ดี นะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ บีกิมนะครับ บีกิมนะครับ มีเม็ดเงินทั้งสิ้น สิบสามจุดสามเก้า million นะครับ ย่อลงไปต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาที่ตัว เอส ซี ซี แล้วกันนะครับ ตัว ตัวนี้เป็นตัวอันดับที่ห้านะครับ วันนี้ตัวอันดับที่ ห้า ก็คือ เอส ซี ซี นะครับ Communication System นะครับ ก็ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งสี่ บาทนะครับ ราคาก็จะเห็นว่า ฝั่ง offer นั้นรอเสนอขายในหลักล้าน volume เพียบเลยนะครับ ก็ถ้าดูเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่ามี buy เปอร์เซ็นต์อยู่เพียง สามสิบหกจุ จุดสองหก จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี sell อยู่ที่ หกสิบสี่ ก็คือเอาส่วนใหญ่ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การขายนะครับ เสนอขายสัดส่วนใหญ่นะครับ หลักล้านนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆย่อกลับลงมาที่ ศูนย์ ไอ้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หรือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ มีโอกาสที่จะลงมาที่ตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วไปดู สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป ยี่สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอ่าก็บวกไป สามสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นติดลบไป สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ สิบหกจุดเจ็ดแปด เท่านะครับ Yield อยู่ แปดจุดหกหก แปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สำหรับ ต้นทุนเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เก็งกำไรได้หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ถือว่าพุ่งพ้นเส้นสองและวันมานะครับ เพราะเส้นสองและวันนั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เมื่อมีแรงพุ่งสามารถพุ่งพ้นยืนเหนือเส้นสองและวันไปได้นะครับ ราคาก็จะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคาในจังหวะถัดมานะครับ ก็จะ sideway ยืนเหนือเส้นสองและวันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้ยังเป็น trend sideway down เอาแต่ถ้าถ้าเกิดเขาสามารถ sideway ไปทางด้านข้างต่อไปได้ ราคาก็จะเปลี่ยนเทรน เปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ นี่คือทิศทางของการเคลื่อนที่เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้าที่ สี่สิบสองจุดสามสี่ million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงโค้งกลับขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคงชี้ชัดว่ายังคงชี้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น indicator ทุกตัวนั้นยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปยกเว้นนะครับ ตัว Parabolic เอ เอส เอ อาร์ ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าราคา sideway ต่อนะครับ ราคาก็จะกลับลงมาอยู่ด้านล่างและเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ถ้า Parabolic เอ เอส เอ อาร์ มาอยู่ด้านล่างจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็บ่งบอกหรือยืนยันอีกครั้งว่าราคาจะ sideway up ขึ้นไป ถามว่าตัวนี้ยังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปได้ต่อนะครับ ราคาตัวนี้ย่อลงไปหลังจากที่ ขึ้นมาอยู่ด้านบนกรอบ linear regression กรอบกรอบเส้นสองและวันนะครับ แล้วก็กรอบ linear regression ก่อนที่จะ ย่อลงไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือดีดกลับขึ้นมา เพราะว่าเข้าใจว่า ว่าการบริหารงาน เอฟ สี่สิบห้า ได้ประกาศออกมานะครับ ว่าจะราคานั้นถือว่าเป็นกำไรนะครับสำหรับ เอส ซี ซี นะครับ น่าจะ sideway กลับขึ้นไปได้ไม่ยากนะครับสำหรับ เอส ซี ซี แต่ถามว่ากำไรจะได้อีกเยอะไหมก็ น่าจะเป็นกำไร สั้นๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากว่า เขาจะต้องกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ คือจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเราดูภาพแนวโน้มระยะไกลนะครับ ดูที่ time frame week นะครับว่าเขาสามารถที่จะพุ่งไปได้แค่ไหนนะครับ ถ้าไปดู time frame week ก็จะบอกว่ามีโอกาสราคาที่กลับขึ้นไปชน หนึ่งจุดหนึ่งหก คือเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ นั้นโค้งลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ เมื่อ อาร์ เอส ไอ ชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น แต่ว่า โอ บี วี นั่นก็ชี้ลงเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้ให้เราเชื่อตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่ามันจะชี้ขึ้นต่อไปนะครับ ดูจังหวะก็ราคาก็จะค่อยๆขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวัน แล้วก็จะค่อยๆพลิกกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้มัน sideway down ราคาถัดไปก็จะ sideway ขึ้นไป เพื่อไปชนกรอบ linear regression ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ ก็ยังคงถือว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัว เอส ซี ซี นะครับ แนวโน้มอย่างไรก็ต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แนวโน้มการ sideway ขึ้นไปของราคานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำหุ้นต่างๆ มาเพื่อให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านก็ลองดูแนวโน้มแล้วก็ข้อมูลของเราที่ได้เรียนให้ท่านทราบ ท่านท่านก็ค่อยตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร โดยการนำไปวางแผนนะครับงานนะครับ แต่สำคัญก็คือ SET ถ้า SET ยังคง sideway down นะครับ ราคาพวกนี้ก็จะต้องอยู่ไม่นานหรือขึ้นไม่นานนั่นเองนะครับ ต้องคำนึงถึง SET ด้วยนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนเอาไว้นะครับ ยังไงถ้าท่านชื่นชอบก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา แล้วก็เห็นความดีความชอบของเรานะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ